สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำจุลินทรีย์ น้ำมะพร้าวนะครับ ส่วนเออสูตรนี้เดี๋ยวเท้าความก่อนสูตรนี้มันเป็นสูตรของอาจารย์สามารถนาถสูงเนินนะครับ เอออุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือน้ำมะพร้าว สดนะครับ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวที่เป็นนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับ แล้วก็ข้าวหมากครับ แล้วก็กากน้ำตาลครับ อ่ะมามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นดับที่หนึ่งนะครับ นำน้ำมะพร้าวใส่ลงไปใน หม้อที่เราจะผสมครับ หม้อหรือถ้วยก็ได้ได้หมดเลยครับ เอาแต่น้ำนะครับไม่เอาเนื้อ ของผมทำสองลูก ต่อไป ตามด้วยน้ำข้าวหมากครับ น้ำข้าวหมากเนี่ย เราจะใช้หนึ่งช้อนเอาแต่น้ำนะครับไม่เอาเนื้อนะครับ เราจะใช้หนึ่งช้อนต่อ น้ำเอต่อน้ำมะพร้าวหนึ่งลูกนะครับอันนี้ผมใช้สองลูกผมก็เลยใช้สองช้อนนะครับ จากนั้น ตามด้วยกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลก็สองช้อนเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ใส่กากน้ำตาลเนี่ยเพื่อพรางแสงให้จุลินทรีย์ของเรานะครับจุลินทรีย์ของเราไม่ชอบแสงสว่างนะครับ อันนี้ละลายยากนิดนึงมันเหนียว เดี๋ยวคนให้กากน้ำตาลละลายแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วสุดท้ายใส่นมเปรี้ยวครับ แล้วคน ให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้วสีที่ได้จะเป็นประมาณนี้สีเหมือนกาแฟนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ตักใส่ขวดเลยครับ ตักใส่ขวดเลย ให้เหลือที่ว่างในขวดไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับจากคอขวดเพื่อให้มีที่ ของอากาศด้วยเพราะว่าพอเวลาเราหมักไปเนี่ย มันจะเกิดแก๊สเกิดขึ้น ถ้าเราไม่เหลือที่ว่างไว้ขวดจะระเบิดได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ฮะเหลือไว้ประมาณนี้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือพอดีเนี่ยหนึ่งฝ่ามือ ครับจากนั้นปิดฝา และนำไปเก็บไว้ในที่ไม่มีแสงแดดนะครับที่ที่ไม่โดนแสงแดดไว้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ถึงนำกลับถึงนำออกมาใช้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับที่รับชม